วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ ว่านะครับสายดินมันมีประโยชน์ยังไงนะครับอ่ะสั้นๆเลยนะครับ ผมจะมาให้ดูอันนี้เป็นไมโครเวฟนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เขา ให้เราแนะนำติดสายดินนะเพื่อความปลอดภัยนะเวลาไฟรั่ว หรือว่ามันไฟมันตกค้างนะครับ มันจะได้ไม่ดูดเรานะครับเพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันตกค้างเยอะแค่ไหนนะครับ เมื่อเราใส่สายดินเนี่ยมันก็จะทำให้เราปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากการโดนไฟดูดนะครับอ่ะผมจะใช้ตัวนี้วัดดูนะครับเห็นไหมครับ ผมซูมชัดๆผมต้องวัดตรงหัวน็อตนี่ตัวถังไมโครเวฟนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ตัวถังเป็นเหล็กวัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไฟอ่ะไฟนะไฟเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้ เอาสายดินนะครับ ไปแตะนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ สายดินที่ผมถอดออกเนี่ยที่ สายดินที่ผมถอดออกเอามาแตะ ปุ๊บมันก็จะหายไป อันนี้ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากการโดนไฟดูดนะครับ ไปประมาณหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ วัดดูมีไฟเห็นไหมครับ ที่เราโดนชอบโดนไฟรั่วแป๊บแป๊บไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยอันตรายมากๆเนี่ยนี่ครับยิ่งเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยยิ่งอันตรายนะครับ เนี่ยอยู่กับน้ำด้วยไฟดูดนี่ถึงตายนะครับเนี่ยพวกตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟเนี่ยบางทีก็แค่แป๊บๆนะครับ มันรั่วนิดๆแต่บางทีถ้าเรารั่วเยอะเราก็ไม่รู้นะครับ ใส่สายดินไว้ก่อนจะได้ปลอดภัยเห็นไหมครับ แตะปุ๊บไฟหายเลยเห็นไหมครับ ครับง่ายๆนะครับหาสายดินนะครับมาตอกลงแท่งกาว แถวๆบริเวณบ้านลงดินนะครับ ตามนะครับตามดินต่างๆให้มันลงไปลึกหน่อยนะครับ นะครับในทีนี้ก็ มาขันติดกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ